สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ผู้คุมไทบ้านทุกทุกท่านสุขบูสุขคนครับมื้อนี้มาพ้อกับบ่าวต้นคือเก่าครับพี่น้องครับบ่าวต้นผู้คุมไทบ้านมื้อนี้ครับนี่พี่น้องสีสีสวยแน่จักหน่อยครับพี่น้องฝนกระตกลงไปแล้ว ครับก็เลยได้บรรยากาศนี่แหละครับมานั่งใต้ห่มผักขี้เหล็กครับมานั่งใต้คางผู้นะครับอันนี้ก็ใบผักแพรวครับพี่น้องครับ อันนี้มื้อนี้เมนูครับที่มานำเสนอพี่น้องอีกคือเก่าครับพี่น้องครับมื้อนี้เป็นตำซั่วครับพี่น้องครับตำซั่วข้าวปุ้นครับพี่น้องนี่ครับโอ้ย ตำซั่วข้าวปุ้นใส่อีปูครับพี่น้องนี่ อีปูดองนี่ก็มีแต่โตเป็นแต่งามๆครับพี่น้องครับโตงามๆโตเป็นตาแซ่บตาแซ่บครับพี่น้อง แล้วก็มีผักแก้มครับพี่น้องครับ เที่ยงเที่ยงจังซี่ครับมันต้องหากินแนวเผ็ดๆจวดๆครับพี่น้องมันยังค่อยสิแซ่บ อืมแต่จะกินเหรอ ไปพี่น้องขออนุญาตเด้อครับเด้อบัดนี้สิพาพี่น้องกินจักหน่อยครับพี่น้องครับกขออนุญาตใส่มือนะครับเด้อ พูดนะครับ เดี๋ยวแกะเบิ่งอีปูก่อนครับพี่น้องนี่ อีปูดองเด้อครับพี่น้องนี่ อืมพูดนะเบิ่งดูครับไข่เต็มท้องดีดีครับพี่น้อง โอ้ อืม เข้มรวยรวยได้ดีครับพี่น้อง อืม กินเลยครับพี่น้อง ครับ อืม อ่าตัว อีปูเข้มดีดีพี่น้อง โอ้ยเข้มคัก ต้องกินผักกับครับมันยังค่อยสิพอดี มาเด้อพี่น้องเด้อมากินนำกัน ตำซั่วครับพี่น้อง อืม กินไปโตนึงแล้วมัน รสชาติมันเข้มครับโพดอีปูครับพี่น้องหักเครื่องบัดนี้ครับหักเครื่อง อืมเอาเครื่องเดียวก็พอครับบัดนี้ คุณนะครับ โอ้มาเด้อพี่น้อง ผักก็สดสดหอมหอมครับพี่น้องผักกรอบกรอบกรอบดีดีกรุบกรับกรุบกรับอยู่ อืม นี่ครับ เครื่องโตกับพ่อครับอีปู อีปูกับปูดองใส่น้ำปลาครับพี่น้อง อีแม่เราดองมาตอน ครับ อืม แซ่บแห้งครับ บรรยากาศธรรมชาติดีๆครับพี่น้อง เผ็ด อืมครับพี่น้อง ฟ้ากับห้องอายุบึมบั่มบึมบั่มอยู่ด้วยครับ จักสิตกบ่ตก หางตกไปแล้วล่ะพี่น้องดอกหนึ่ง ยกหนึ่งครับตกไปเรียบร้อยแล้ว ผมจังได้มานั่งเนี่ยนะครับเนี่ย ดูนะครับ โอ้ ผักกันมันอ่อน ผักสลัดกินบ้านๆบ้านเฮาครับพี่น้อง อืม แบบแห้ง ตำกระปุ้นครับพี่น้องมาเด้อผู้ใดไม่ได้กินข้าวเที่ยงก็ได้ มากินน้ำกันครับพี่น้อง อืม ไข่เต็มดีดีเบิ่งดูครับเบิ่งแต่ว่าหั่ง กินหมดคำเดียวบ่ได้ครับพี่น้อง พุ่นน่ะตัวไข่เบิ่งดูตาสะอ่อน มันเค็ม โอ้ย ต้องแบ่งเครื่องกินครับ พี่น้องมามามา อืม โอ้ แซ่บครับ แซ่บคักจวดคักพี่น้องครับ อากาศแบบนี้มันต้องกินเผ็ดๆมันยังค่อยสิจี๊ดจ๊าดดีครับพี่น้อง อืม อ้าอีปูดองนะ ยำคำใด จวดคำนั้นรสอีปูดอง ผักสลัดจะมันซื้ออหย่างนี้ครับเนี่ยผมไปเห็นที่ตลาด ผมเก่ามาโหลดผมเห็นต้นมันเป็นตะกรอบเป็นตะอ้อนดีไหมครับ มาเด้อครับมากินน้ำกัน อ้าตัว เฮียเริ่มออกแล้วพี่น้อง <laughs> เผ็ด หมดแล้วครับ พี่น้องผมจะถามว่า บ่าวต้นขึ้นมานั่งกินผู้เดียวแท้คือบ่เอิ้นพี่เอิ้นน้องมากินน้ำแน่ เอิ้นอยู่ครับ เขาเจ้ากินเผ็ดน้ำผมบ่ได้ อืม เขาเจ้าเห็นผมตำเผ็ดๆแล้วเขาเจ้าก็ถอยหมดเลยครับพี่น้อง คันมื้อใดมันเมนูมันบ่เผ็ดจังซี่ครับผมยังค่อยสิมีคนมานั่งกินน้ำ พูดนะครับเบิ่งอีปู อืมมันดีอยู่พี่น้อง ตัวใหญ่นี่บ่เข้มปานใด มามาครับครับพี่น้องว่าพี่น้องกินเผ็ดได้ก็มากินน้ำผมได้ครับพี่น้อง โอ้ย ถ้าผมว่าผมกินเผ็ดนะครับเจอเข้าไป สามสี่ คำนี่เริ่มบ่ไหวแล้วครับพี่น้อง กินผักหลายๆครับพี่น้อง ค่อยบ่เผ็ด แก้มผักออกครับ โอ้ครับพี่น้องโอ้ อืมแซ่บ โอ้ย อีปูกับเข้มปูพี่น้องเอ้ย โอ้ อืม คือส่งแดดบดมาแล้วพี่น้องฟ้าก็จะนำลงอีกบ่จากฝนผมมาแล้วเบิ่งแล้ว อืม แบบ อืมอีปูก่อนพี่น้อง อืมมองดูมันดีดี ท้องเหลืองโอ้ยหุ้ยครับพี่น้อง อืม ดูนะครับ แบ่งเครื่องครับ กินคำเดียวบ่ได้มันเข้ม แต่ละพี่น้องเอ้ย บ่เผ็ดก็บ่แซ่บ ดูนะครับ หมดเท่านั้นครับพี่น้องแซ่บครับ โอ้ยปาดเหี้ย บ่ไหวแล้วครับ เผ็ดแห้ง ครับพี่น้องขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ เอฟซี ผู้คุมไทบ้านนะครับ เอฟ ซี บ่าวต้นทุกทุกท่านทุกผู้ทุกคนนะครับที่เขามาติดตามบ่าวต้นนะครับเขามาเบิ่งมาแย่งกัน นะครับยังฮักยังติดตามกันอยู่คือเก่าเนาะครับเนาะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับเด้อเดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับพี่น้องครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคันฮักก็กดไลค์ถือใจก็กดแชร์นะครับเด้ออย่าลืมกดติดตามนะครับ ทางช่องผู้คุมไทบ้าน นะครับเบิ่งเป็นกำลังแรงใจให้กับบ่าวต้นต่อๆไปนะครับเดี๋ยวก็จะมีคลิปใหม่ๆ นะครับมาเฮ็ดให้พี่น้องเฮาเบิ่งคือเก่า นะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ